โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ก็ไม่ได้เจอกันนานอีกแล้วนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวคือวันนี้คือผมเห็นมีกิจกรรมใหม่มานะเป็นกิจกรรมชุด ชุดอะไรนะผมเรียกว่าชุดปลาคาร์ฟแล้วกัน เอ่อไหนวะ เอ่อนี่นี่นี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ โอเคครับนี่ชุดนี้เลยที่ผมอยากได้คือผมอะสุ่มไปแล้วนะตอนแรกอะผมมีผมสุ่มไปประมาณร้อยเพชรนะคือไม่ได้เลยเลยคือตอนนี้ผมก็ไปเติมมาแล้วนะเห็นเพชรผมไหมเห็นไหม โอเค อันนี้แบบ จะลองดูเลยนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ เดี๋ยวผมกลับไปเติมใหม่โอเคเห็นมีแต่คนบอกว่าอะไรนะหนึ่งพันเพชรได้แล้วหนึ่งพันเพชรได้แน่นอนคือ ผมมีดูประมาณเก้าร้อยเนี่ยดูซิว่ามันจะได้ไหมโอเคจัดไปเลยครับครั้งแรก ไม่ต้องแสดงอีก เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มาถึงก็ออกเลยเหรอ คือผมจะบอกก่อนนะว่าท่านั่งอะผมได้ไปแล้วผมอยากได้คาตาน่ากับชุดนะโอเคท่านั่งอันนี้ผมได้ไปแล้วโอเคจัดไปอีกครับ ชิวๆไป หืม ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ ขออีกขออีกขออีก เฮ้ยบ้าบอ บ้านาบ้านา บ้านา ออกไปแค่นี้เองเหรอ อ้าวเฮ้ย ไม่ออกจริงดิ บ้าบ้าบ้าจัดไปเอ้าออกแล้วครับ อีกสองอัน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 ขออีกสองอัน จัดไปครับ อ้าวไม่มี ทำไมไม่ได้ ทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้ เพื่อนอีกสองอันเอง อีกสองอันเองอาหารหมาไม่เอา จัดไป แม่งเลยไม่ได้อีก เอาแม่งให้หมดเลยแหละ เอาแม่งให้หมดเลยแหละ อืมสิบสอง โอ้ได้กระเป๋ามา เหลืออีกสี่ครั้งเองอ่ะมันจะได้ไหมอ่ะ เหลืออีกสี่ครั้งเอง จัดไป โอ้โหไม่ออก จัดไป เอ้าออกแล้วครับเรียบร้อยได้คาตานาแล้ว อีกแค่อันเดียวเท่านั้น อีกแค่อันเดียวเท่านั้น ขอเถอะครับ ขอเถอะครับขอเถอะครับ โอ้ไม่ออก เพื่อน ขออีกอันเดียว ขอเหอะไหว้ละ อีกอันเดียวเอง โอ้ไม่ได้ ผมเหลือสองร้อยเพชรสุดท้ายแล้วครับ ไม่ออกจริงดี ไม่ออกจริงดิเพื่อน เอ้าเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ก็นะ ออกแล้วครับคุณผู้ชม รับไปครับรับไปรับไปรับไป รับไป ตอนนี้ชุดก็ส่งมาที่ห้องแต่งตัวเรียบร้อยนะฮะ เปิดไปเลย ใช้ทันที โอเคครับนี่นะครับก็เป็นชุดที่เราได้มานะครับผมก็นี่เป็นไงครับ เป็นไงโอ้ มีกระเป๋าสะพายข้างด้วย แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ตรงแขนสองข้างนะครับจะเป็นเรืองแสงออกมานะครับนี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูทีละส่วนนะฮะ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นทรงผม นี่หมุนดูให้หมุนให้ดูหนึ่งรอบ นี่เป็นไงแล้วก็จะเป็นผ้าปิดปาก นี่ผ้าปิดปาก แล้วก็จะเป็นส่วนเสื้อ นี่ส่วนเสื้อ แล้วก็จะเป็นกางเกง นี่ครับ เดี๋ยวเอา เสื้อออกก่อนดีกว่าวะ เอาเสื้อออกก่อนนี่ก็จะเป็นกางเกง กางเกงก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีลายปลาคาร์ฟ ทั้งสองฝั่งเลยนะแล้วแต่แต่ฝั่งฝั่งขวา ฝั่งขวาก็จะเป็นเหมือนมีกระเป๋าอยู่ตรงเท้านะฮะ แล้วก็จะเป็นรองเท้า เอากางเกงออกนี่ รองเท้าก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ดูใกล้ๆ เอ้าซูมไม่ได้อีก ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมก็นี่พอเราใส่คู่กับคาตานะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็สวยอยู่นะนี่เห็นไหมมันจะเรืองแสงด้วย นี่เป็นไง ก็สวยนะผมว่านี่ ก็เอาง่ายๆเลยนะครับที่สรุปมาก็เราเสียไปประมาณเก้าร้อยเพชรเองนะเพราะว่า ตอนแรกผมมีประมาณเก้า เก้าร้อย เก้าร้อยเพชรใช่ไหม แล้วผมใช้ไปมันเหลือประมาณหนึ่งร้อยเพชรเนี่ยเห็นไหมมันเหลือประมาณหนึ่งร้อยเพชรแล้วก็รวมกับครั้งแรกที่ผมเสียไปประมาณหนึ่งร้อยเพชรก่อนหน้านั้นก็เป็นเก้าร้อยเพชรนะฮะ ก็ไม่ถึง หนึ่งพัน ก็คุ้มอยู่นะไม่ถึง หนึ่งพัน นะ ก็โอเคผมก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ